สวัสดีครับเพื่อนๆช่างครับที่จะติดตั้งชุดอินเตอร์นะครับชุดโปรโมชั่นดัดทรายหรืองานควันจากลัคกี้นะครับวันนี้จะบอกเรื่องตำแหน่งในการติดตั้งเพื่อจะเป็นแนวทางนะครับให้ประหยัดเวลาและง่ายต่อการติดตั้งนะครับ อุปกรณ์ที่จะมีไปให้นะครับในชุดนะครับหลักๆก็จะมีชุดน็อตตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นน็อตคอ ID นะครับตรงนี้จะเป็นอุดท่อน้ำนะครับแล้วก็แผ่น EGR ตรงฝานะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับขาจับไม้วัดน้ำมันเครื่องนะครับ รูปแบบจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็รื้อใส่ท่อร่วม ID ตามปกตินะครับ ประมาณนี้ถอนน็อตหลักนะครับน็อตหลักจะมีตรงนี้กับตัวหลังนะครับ ถอนออกนะครับ แล้วก็ใช้น็อตใหม่ใส่นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น ปิดรู EGR นะครับที่เป็นคอขึ้นมานะเราถอดออกชิดเครื่องได้เลยนะครับ แล้วก็อุดท่อน้ำนะครับข้อตัดชิดๆหรือว่าจะปล่อยออกมานี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ แล้วก็ขายึดไม้วัดน้ำมันเครื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับร้อยที่ขาสายไฟตรงนู้นนะครับแงะสายไฟออกนะครับ แล้วก็จุดยึดประมาณนี้ ติดตั้งทากาวให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคอยดีนะครับ ตำแหน่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จุดวางอินเตอร์หน้านะครับ จะเป็นประมาณนี้ถอดกันชนเหล็กออกนะครับ จะมีคานเหล็กตัวนี้นะครับ ไปให้ตำแหน่งยึดด้านในแบบนี้นะครับ แล้วก็ ร้อยน็อตด้านล่างนะครับ ที่เจาะรูไปให้นะครับตำแหน่งตัดนะครับ ทางเข้าก็ประมาณนี้นะครับ จะตัดกว้างตัดชิดก็แล้วแต่ ถนัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จริงๆ แล้วตรงนี้ใช้ของเดิมนะครับ ใช้ของเดิมรถจะมีน็อตตัวผู้ติดอยู่กับของเดิมรถ2ตัวนะครับ ตัดออกให้เรียบนะครับ แล้วก็วางอินเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ mark มาเล็งรูที่เราทำให้แล้วก็เจาะทีหลังสุดนะครับเจาะทีหลังเสร็จนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ จะมีน็อตกันคายไปให้แล้วก็น็อตยาวนะครับ เป็นบูช ถ้าของเดิมมันจะลอง อยู่เอาตัวนี้นะครับ มาลองบูชตรงนี้มันจะพอดีนะครับ หรือถ้ามันสั้นยาวในแต่ละคันก็ลองขยับหาตัดจีออกก็ได้นะครับ จะเป็นประมาณนี้เราให้น็อตกันคายไปให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของท่ออินเตอร์นะครับ พอตั้งซ้ายขวาได้ให้มัน ลงตัวข้างล่างเราจะสไลด์รูให้มันเลื่อนซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็ตั้งรูใส่นะครับ ถ้ามันนี้ไม่ได้หมุนดูอีกทางหนึ่งนะครับ มันจะได้ทางเดียวแล้วครับ นี่ครับระยะห่างจะอยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับชุดอินเตอร์ลัคกี้อาจจะทรงเดียวกันทั้งงานควันและงานดัดทรายนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ หมุนท่อดูนะครับ เนี่ยถ้าเกิด มัน ฝั่งนี้มันไม่ได้นะครับ ต้องหมุน ลองหมุนดูฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ ระยะ มันจะเป๊ะนะครับ ช่วงงอมันจะต้องเป็นทางเดียวนะครับ ถ้าทางนึงไม่ได้เราหมุนอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วก็ ในส่วนของเทอร์โบนะครับ ถ้าเป็นเทอร์โบเดิมส่วนมากจะ เป๊ะเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเทอร์โบ แต่งนะครับ 42 ทรงเดิมเนี่ยนะครับ เราอาจจะต้องตรงนี้นะครับ อาจจะมีห่างชิดแต่ว่าเราต้องมาคลายฝาหน้านะครับ แล้วก็ปรับหาออกมาให้มันเข้ากับท่ออินเตอร์นะเพราะว่าเทอร์โบในแต่ละเจ้านะครับ แต่ละรุ่นอาจจะมีระยะเหลื่อมล้ำนะครับ แตกต่างกันอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ ต้องลองปรับดูนะครับคร่าวๆนะครับ ชุดโปรของเราก็จะประมาณนี้นะครับ ตั้งทรงประมาณนี้ได้ก็ จะติดตั้งได้ง่ายแล้วนะครับ